คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆรวมทุกหุ้นงวดประจำวันที่ 19 นะคะเพื่อนๆเรามาดู เลขในตารางเลยนะคะ เพื่อนๆคะต้องรวมทุกสูตรไว้ในคลิปเดียวกันเลยเนาะเพื่อนๆคะเรามาดูเลยนะคะ เลขในตารางหุ้นมีเลข 0 9 7 6 4 2 1 นะคะเพื่อนๆเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆเด่นจะเป็นเลข 6 กับเลข 4 นะคะ เลข 6 ก็จะมี 60 นะคะ 60 เนาะ 61 62 69 นะคะ เลข 4 จะมี 40 41 42 49 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 7 เนาะ เลข 7 มี 72 74 76 79 นะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ เลขข้างล่างตรงนี้เนาะ 12 นะคะ 20 64 นะคะนำเลขเด่นมาจับคู่กันเลยนะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือเลขด้านบนตรงนี้นะคะเพื่อนๆ 90 เนาะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆ วิ่งรูดเนาะ วิ่งเลข 6 นะคะ รูดเลข 4 ค่ะ อันนี้ก็คือสูตรในตารางนะคะเพื่อนๆ ส่วนสูตรวัดดวงนะคะ เลขเด่นนะคะเพื่อนๆ จะเป็นเลข 3 และเลข 5 นะคะ เลข 3 จะมี 30 ค่ะ 31 34 37 39 นะคะ เลข 5 จะมี 50 ค่ะ 53 54 56 57 นะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 8 นะคะ เลข 8 จะมี 80 81 83 87 ตัวสุดท้ายจะเป็น 89 นะคะ ส่วนสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆ วิ่งเลข 3 รูดเลข 5 นะคะ เพื่อนๆค่ะเรามาดูชุดเลข 3 ตัวกันต่อเนาะตั้มมีมาฝาก 10 ชุดนะคะ ไปดูตัวแรกนะคะ 050 นะคะ 090 183 479 490 641 683 734 937 957 นะคะ เพื่อนๆคะถ้าชอบสูตรไหนเนาะก็นำสูตรนั้นไปเสี่ยงโชคนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นหรือตามทั้งสองสูตรนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะคลิปนี้เนาะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ และตั้มก็ทำรวมทั้งหมดนะคะ ทั้งสูตรตารางสูตรวัดดวงและเลข 3 ตัวไว้ในคลิปเดียวกันเนาะ สุดท้ายนี้นะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย